สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Door ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่นเลือกกองไพ่กันนะครับ โดยมีไพ่อยู่ห้ากองนะ ในคำถามที่ว่าในยามที่คุณเฟลหรือท้อใจอยู่เนี่ย คุณควรจะทำยังไงนะครับ เนี่ยคุณอาจจะเลือกไพ่หนึ่งกองหรือว่าสองกองก็ได้นะ เพื่อเอาคำแนะนำต่างๆเนี่ยมาผสมรวมกันเป็นแนวทางของคุณเองอะหรือคุณอาจจะดูกองไพ่อื่นๆไปด้วยนะ เพื่อเป็นการเสริมพลังงานบวก ที่คุณจะใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ โอเค แล้วตอนนี้เราก็เริ่มมาดูกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนเลยนะ หน้าไพ่กองเนี้ย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณในยามที่คุณเศร้าท้อใจอยู่ก็คือ คุณต้องระวังเรื่องความใจร้อน มีอารมณ์ที่เหวี่ยง แล้วก็ไปพานส่งผลเสียกับคนรอบข้าง สังคมรอบตัวของคุณเอาไว้นะครับ เพราะว่าแทนที่จะไปมีปัญหากับคนเหล่านั้นน่ะ ที่เขาไม่รู้อีโนอีเน่อะไรด้วยเลยเนี่ย ในทางกลับกันน่ะ พวกเขาอาจจะเป็นที่พักใจให้คุณได้หนีปัญหาเหล่านั้นนะ แล้วก็มาสังสรรค์เฮฮากับชีวิตอีกมุมหนึ่งของคุณก็ได้นะครับ แล้วที่สำคัญเลยอ่ะ คุณอย่าใจร้อนบุ่มบามทำอะไรแบบลุยๆออกไปก่อนนะ โดยที่ไม่ได้คิดวางแผนไตร่ตรองกับมันก่อน หรือว่าได้ผ่านการแก้ไขปัญหาอุดรอยรั่วกับมันไปแล้วนะเนี่ยคุณต้องรอดูท่าทีที่มันชัดเจนและชัวร์ไว้ก่อนนะแล้วค่อยไปเริ่มต้นกับมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลดีกับคุณมากกว่านะ ส่วนไพ่ออราเคิลก็บอกว่าการได้พักตัวพักใจทิ้งปัญหาไปก่อนเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับคุณมากกว่าไปหมกมุ่นกับปัญหาที่อยู่ตรงหน้านะครับ พอคุณมีความสุขสบายใจที่ดีแล้วอ่ะ ไอเดียแนวคิดหนทางใหม่ๆอ่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณได้ในช่วงนี้นะ โอเค ทีนี้มาดูไพ่กองที่สองกันนะครับ หน้าไพ่กองเนี่ยเขาบอกว่าคุณควรจะมองปัญหาต่างๆด้วยความจริง แล้วก็มีความเป็นกลางเอาไว้สักหน่อยหนึ่งนะ หากคุณพบว่าคุณเองก็มีข้อผิดพลาด หรือเป็นปัญหาที่มันต้องแก้ไขเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับแล้วก็เดินหน้าทำกับมันไปอ่ะ ซึ่งคุณก็ไม่ควรจะจมอยู่กับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะ แล้วก็ไปพยายามดื้อดึงเอาชนะกับสิ่งที่มันเป็นข้อผิดพลาด ที่จริงๆแล้วมันต้องแก้ไขนะครับ แล้วในทางกลับกันถ้าหากคุณเห็นว่าสิ่งเดิมๆที่คุณทำอยู่เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีและถูกต้องอยู่แล้วจริงๆอ่ะ คุณก็ควรจะลุกมาทวงคืนความยุติธรรมความถูกต้อง โดยทำสิ่งเหล่านั้นน่ะให้ออกมาเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างที่ชัดเจนไปเลยนะครับ ให้คนอื่นเขาเห็นกันไปเลยอ่ะ แล้วมันก็จะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งคนอื่นๆน่ะเขาไม่สามารถโต้แย้งกับคุณได้ แถมคุณก็ไม่ต้องไปขัดแย้งกับใครด้วยนะครับเนี่ย แล้วไพ่ออราเคิลก็บอกว่าคุณน่ะควรจะมีความมั่นใจในแนวคิดความเชื่อของตัวเองเอาไว้นะ เพราะคุณก็เป็นคนที่มองสิ่งต่างๆด้วยสายตาที่ถูกต้อง และมีความเป็นกลางระดับหนึ่งเลยอ่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันถูกมันก็คือถูกอ่ะ หรือถ้าคุณมีความลังเลไม่แน่ใจรู้สึกว่ามันผิดเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ผิดจริงๆ ที่คุณต้องยอมรับกับมันเอาไว้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูกองที่สามกันบ้างนะ สิ่งที่ไพ่กองเนี้ยเขาแนะนำกับคุณในช่วงที่ผิดหวังท้อแท้อยู่เนี่ยก็คือคุณไม่ควรที่จะดันทุลังแล้วก็รีบลุกมาเดินหน้าทำสิ่งต่างๆในชีวิตมากเกินไปในช่วงนี้นะครับเพราะผลลัพธ์ต่างๆเนี่ยมันอาจจะออกมาไม่ดีได้อะเนี่ยคุณควรจะดึงตัวเองกลับมาให้อยู่นิ่งๆและก็ตั้งหลักเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจของคุณเอาไว้อะ เมื่อได้รับพลังงานบวกที่ดีในตัวเองแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ก้าวต่อไปในชีวิตของคุณน่ะมีความมั่นคงแล้วก็มีรากฐานที่ดีนะที่จะนำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณได้นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการลุกมาเป็นผู้ให้แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่นในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกแย่อยู่อ่ะมันก็จะช่วยดึงพลังงานบวกมาสู่ตัวคุณได้ดีมากขึ้นเช่นกันนะครับ โดยคุณต้องหันไปสนใจถึงจุดแข็งสิ่งดีๆที่คุณมีเอาไว้ก่อนนะและก็มอบสิ่งเหล่านั้นให้คนที่เห็นคุณค่าและต้องการมาจริงๆนะหรือถ้าหากว่าคุณไม่สามารถมองหาอะไรในตัวเองที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยผู้อื่นได้จริงๆเนี่ย บางทีความใจกว้างแล้วก็การให้อภัยกับต้นตอปัญหาเหล่านั้นน่ะมันก็น่าจะทำให้คุณเนี่ยได้หลุดจากความทุกข์เศร้าใจเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคทีนี้มาดูกองที่สี่กันบ้างนะ สำหรับคำแนะนำจากหน้าไพ่กองนี้ก็คือคุณต้องมีความตื่นตัวระวังตัวเองนะ ในการป้องกันปัญหาสิ่งแย่ๆในใจเหล่านี้มันจะมาทำให้ชีวิตและหน้าที่ของคุณที่ต้องทำอยู่เนี่ยต้องมีปัญหาเสียหายไปนะครับเพราะคุณอ่ะอาจจะจมแล้วก็วนเวียนอยู่กับปัญหาเหล่านั้นมากเกินไปอ่ะแถมไม่สามารถแยกแยะจัดลำดับความสำคัญว่าชีวิตของคุณเนี่ย ต้องให้เวลาใส่ใจกับอะไรก่อนนะครับ เนี่ยคุณต้องสร้าง power ในตัวเองแล้วก็เชื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตัวคุณเนี่ยอยู่เหนือปัญหาและสามารถควบคุมกับมันได้นะแล้วที่สำคัญน่ะคุณต้องควบคุมชีวิตของคุณให้มันอยู่บนความถูกต้องตามครรลองคองธรรมที่ควรจะเป็นเอาไว้ด้วยอ่ะถึงแม้ว่าบางกรณีนะมันจะไม่ใช่สิ่งที่ง่ายก็ตามอ่ะแต่คุณต้องมองว่าอะไรที่มันไม่ดีกับชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็อย่ายอมให้มันมาครอบงำแล้วก็อยู่เหนือชีวิตของคุณนะครับเชื่อมั่นในพลังอำนาจของคุณเอาไว้อ่ะแล้วก็ขจัดสิ่งที่แย่ๆออกไปจากชีวิตซะเพราะชีวิตมันเป็นของคุณนะที่คุณจะสามารถเลือกแล้วก็กำหนดเส้นทางชีวิตของคุณได้อยู่เสมอนะครับ โอเคทีนี้มาดูกองที่ห้ากันบ้างนะ คำแนะนำจากไพ่กองสุดท้ายนี้ก็คือการเลือกหนทางในสันติวิธีครับ ไม่ว่าคุณจะผิดเองหรือว่าคนอื่นเขาจะเป็นฝ่ายผิดก็ตามอ่ะแต่คุณไม่ควรจะลุกไปต่อสู้หรือว่าต่อล้อต่อเถียงกับเขาจนสร้างความขัดแย้งแล้วก็สร้างศัตรูของคุณขึ้นมานะ แล้วก็เช่นกันนะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องโทษตัวเองด้วยอ่ะว่ามันเป็นความผิดของคุณนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลในตัวเองอยู่อ่ะแทนที่จะมัวไปมองหาว่าใครผิดใครถูกเนี่ยหรือจะไปรื้อฟื้นวนเวียนกับปัญหาที่เกิดขึ้นคุณควรจะมองหาเส้นทางใหม่ๆหรือหนทางที่มันจะสามารถต่อยอดจากสิ่งเดิมๆที่เป็นอยู่ในตอนนี้มันก็น่าจะดีกับคุณมากกว่านะครับเพราะมันจะสร้างความมั่นคงปลอดภัยให้กับคุณได้ในระยะยาวนะครับแถมศัตรูที่มีปัญหาที่คุณไม่ชอบใจในตอนนี้ในอนาคตสิ่งเหล่านั้นน่ะก็อาจจะพลิกกลับมาเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของคุณได้เช่นกันนะครับ แล้วไพ่ออราเคิลก็บอกว่าสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย มันย่อมดีเสมอนะครับคุณควรจะลองเปิดใจแล้วก็ขอบคุณกับมันไว้นะที่มาช่วยสะท้อนแล้วก็ชี้ให้เห็นถึงความจริงบางอย่างที่คุณอาจจะเคยมองข้ามมันไปก่อนนะ แถมเรื่องราวในตอนนี้มันอาจจะมอบหนทางโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นมากกว่าก่อนก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ก็ขอให้คำแนะนำต่างๆเนี่ยสามารถสร้างประโยชน์แล้วก็คุณนำไปปรับใช้กับมันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปคำทำนายรอบสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ